ดาวพระเกตุนะคะเป็นดาวโคจรรายเดือนนะที่ผ่านมาของชาวกุมนะคะดาวพระเกตุกระตุ้นภพเรือนวินาศนะก็เป็นภพเรือนเรื่อง ปัญหาอุปสรรคนะคะสิ่งที่คาดไม่ถึงนะช่วงที่ผ่านมาก็จะเกิดขึ้นบ่อยส่งผลให้เหน็ดเหนื่อยนะคะสำหรับในช่วง สิบสาม สิงหาคมไปดาวพระเกตุย้ายเข้าสู่ภพเรือนลาภะนะเรียกว่า เปลี่ยนแปลงปุบปับฉับพลันนะจากเรื่องดาวพระเกตุนะคะท่านใดลัคนาราศีกุมรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมก็รับฟังได้หากสนใจเรื่องการพยากรณ์ฝากกดติดตามนะคะดาวพระเกตุนะคะสัญลักษณ์คือเลขเก้าไทยนะคะเป็นดาวโคจรในแบบรายเดือนนะแต่ละภพเรือนที่ย้ายไปนะคะก็จะกินระยะเวลาโดยประมาณสองเดือนนะคะที่ผ่านมากระตุ้นเรื่องวินาศของชาวกุมนะไม่ว่าจะเดินทางไกลนะคะเรื่องปัญหาเฉพาะหน้านะปัญหาลึกลับซับซ้อนนะช่วงที่ผ่านมาก็จะเหนื่อยๆนะกับหลายสิ่งนะคะสำหรับดาวพระเกตุนะคะจากเดิมก็คือกระตุ้นเรื่องอุปสรรคจะย้ายเข้าสู่ภพเรือนลาภะนะตั้งแต่ สิบสาม สิงหาคมไปนะคะอยู่ยาวไปจนถึง เก้า ตุลาคมนะดังนั้นจะเป็นช่วงระยะเวลาเกือบสองเดือนนะคะที่ดาวพระเกตุจะกระตุ้นในเชิงลาภผลกับชาวกุมนะคะ สำหรับดาวพระเกตุนะคะในภพลาภะนะก็คือจะมีเรื่องของโชคเกิดขึ้นนะคะที่บอกว่าไม่มีเหตุผลนะก็คือมันแล้วแต่เรื่องบุญทำกรรมแต่งวาสนาของแต่ละท่านด้วยนะคะว่ามันจะเป็นลาภผล มากน้อยอย่างไรนะโดยดาวพระเกตุจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะพลังผลักดันบางอย่างช่วงนี้จะส่งผลให้ชาวกุมนะคะมีโชคดีเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเรื่องการแย่งชิงประมูลแข่งขันนะคะเรื่องการได้งานได้เงินแบบแปลกๆนะบางทีก็ไม่น่าได้แต่ก็ได้มานะหรือว่าช่วงนี้จะมีเหตุให้ได้รับเงินโชคลาภแบบปุบปับฉับพลันนะคะเนื่องจาก ดาวพระเกตุไปอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสซึ่งเป็นเจ้าเรือนการเงินและลาภผลนะคะสำหรับในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนะคะจะมีดาวอังคารนะซึ่งย้ายเข้าสู่ภพเรือนปุตตะด้วยนะคะก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องงานเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมนะจะเล็งกับดาวพระเกตุโดยตรงนะคะดังนั้นสิ้นเดือนไปแล้วโชคลาภของชาวกุมนะคะจะโดดเด่นในเชิงเรื่องงานกลุ่มงานทีมเพื่อนสังคมแวดวงนะคะหรือการ ได้รับความเกื้อหนุนในเชิงแวดวงสังคมการงานดีขึ้นนะหากที่ผ่านมามันปัญหาเยอะหรือยังดูทิศทางไม่ออกนะในช่วงดาวพระเกตุย้ายนะคะมันอาจจะโดนบันดาลในเชิงเรื่องของงานการใหม่ๆเข้ามานะคะเพื่อนฝูงแนะนำบอกต่อนะหรือเรื่องการได้รับการยอมรับจากสังคมกลุ่มต่างๆส่งผลดีกับเรื่องงานการของชาวกุมดีขึ้นนะคะรับดาวพระเกตุนะคะยังส่งผลในเชิงเรื่องลาภผลที่ ไม่มีสาเหตุได้อีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของ ความคิดเรื่องไอเดียแม้แต่เรื่องความฝันจิตสัมผัสต่างๆมันก็กระตุ้นเรื่องนี้ได้นะคะดังนั้นใครที่มีความสามารถพิเศษทางจิตนะไม่ว่าจะเป็นลางสังหรณ์นะคะเรื่องของความรู้สึกแม่นยำการคาดคะเนการคาดการณ์นะช่วงนี้ก็อาจจะมีประสบการณ์ทางจิตแปลกๆเกิดขึ้นบางทีส่งผลดีในเชิง ได้ลาภลอยนะหรือบางคนจะได้ในเชิงเรื่องของลางบอกเหตุลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะในความหมายในเชิงดาวพระเกตุนะคะยังหมายถึงเรื่องอะไรที่เป็นเชิงศาสนาก็ได้นะเป็นเชิงความรู้นะคะช่วงนี้บางท่านจะหาเงินได้จากเรื่องเกี่ยวข้องกับทางศาสนาสายมูนะหรือไปเกี่ยวข้องกับ วิชาการความรู้การสอนต่างๆได้ โดดเด่นเรื่องราวในเชิงต่างประเทศก็ได้เหมือนกัน ดาวพระเกตุจะกระตุ้นเรื่องราวสิ่งเหล่านี้นะคะ นอกจากนี้มันเป็นความปุบปับฉับพลันนะคะ ได้มาโดยคาดไม่ถึงนะ หรือโชคลาภที่เข้ามาบางครั้งก็คือส่งผลดีกับเรื่องแหล่งหาเงินหาทองของชาวกุมนะคะ สำหรับดาวพฤหัสของชาวกุมช่วงนี้นะคะ ไปอยู่ในภพเรือนพันธุเป็นปทุมเกณฑ์นะคะ มันยังอาจหมายถึงการได้ก่อเกิดบางอย่างนะ เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในห่วงระยะเวลาสองเดือนนี้อย่างสม่ำเสมอได้นะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของ สถานที่งานหน้าร้านนะ หรืออะไรที่เป็นเชิงใช้บ้านใช้รถแวดวงอสังหายานยนต์ต่างๆนะคะ เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับญาติพี่น้องเครือญาตินะ บางทีก็เป็นเรื่องผลประโยชน์เกี่ยวข้องกันในเชิงธุรกิจครอบครัวสิ่งเหล่านี้ก็เป็นได้นะคะ บางท่านก็มีเกณฑ์ได้สินทรัพย์ครอบครองในช่วงนี้ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินนะ หรือว่ามีโชคอยู่กับเรื่องสิ่งเหล่านี้นะ ทางตรงทางอ้อม หรือว่าเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนซื้อขายได้นะคะสำหรับชาวกุมนะคะ ช่วงนี้ดาวใหญ่นะคะ ที่ยังคงอยู่ตำแหน่งเดิมนะ ไปจนถึงสิ้นปีเลยก็คือดาวราหูนะคะ ดาวประจำตัวยังอยู่ในภพเรือนการเงินนะ ดังนั้นช่วงเวลาที่เหลือนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องเงินเงินทองทองนะ จะสังเกตได้ว่าตลอดปีนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่อง หาเงินเรื่องจัดสรรการเงินนะ โดยดาวราหูยังคงอยู่ในภพเรือนการเงินก็เรียกว่าราหูค้นทรัพย์นะคะ ส่งผลให้เมื่อดาวพระเกตุนะไปกระตุ้นเรื่องลาภผลในขณะที่ราหูกระตุ้นเรื่องค้นทรัพย์นะก็จะมีจังหวะ รับซ้ายจ่ายขวาหาได้ใช้คล่องนะหรือว่าช่วงนี้นะคะมีลาภทางการเงินมาแต่ก็มักเก็บไว้ไม่ค่อยอยู่นะเนื่องจากก็มีเหตุให้ต้องใช้จ่ายแต่เมื่อใช้ไปแล้วก็มักมีมาเติมนะดังนั้นก็เป็นช่วงจังหวะหมุนเงินของชาวกุมนะคะที่ก็อาจจะคล่องตัวมากขึ้นนะคะ สำหรับในช่วงสิ้นเดือนสิงหาคมนะคะดาวอังคารคือดาวการงานของชาวกุมนะคะ ย้ายเข้าสู่ภพเรือนปุตตะนะมันก็บ่งบอกเรื่องการริเริ่มสิ่งใหม่นะคะอะไรที่กำลังบุกบั่นฝ่าฟันพยายามหรือวางแผนซุ่มทำอยู่นะคะจะก่อเกิดเป็นผลที่เป็นรูปธรรมเด่นชัดนะในเชิงก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ บางครั้งหมายถึงเรื่องลูกหลานบริวารของชาวกุมได้ด้วยนะก็คือเรื่องความก้าวหน้าบางอย่างนะคะเรื่องคนต่างวัยนะหรือแม้แต่เรื่องของการ แก้ไขปัญหาบริวารลุล่วงนะช่วงนี้บางทีจะได้ลูกทีมที่ดีนะคะหรือว่าบริวาร ที่มีส่งเสริมกับเรื่องเงินทองชาวกุมนะซึ่งก็จะเป็นอยู่สักช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะสำหรับในห่วงเวลาเกือบสองเดือนนะที่ดาวพระเกตุครอบคลุมในเชิงเรื่องลาภผลของชาวกุมนะคะก็มักส่งผลให้บางอย่างที่ต้องใช้โชคใช้ดวงใช้ความเฮงนะมันก็จะมีขึ้นมานะไม่ว่าจะไป แย่งชิงแข่งขันอะไรที่ไม่น่าได้บางทีก็จะได้มาแบบงงๆนะคะเรื่องของการมีลักษณะแก้ไขปัญหาผ่านพ้นได้อย่างเฉียดฉิวนะบางอย่างก็อาจจะยังคิดไม่ออกนะแต่เมื่อดาวพระเกตุมากระตุ้นนะคะก็ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้นะด้วยไหวพริบปฏิภาณชาวกุมความรู้ความสามารถนะบวกกับดวงนะช่วงนี้ก็ถือว่า มีพลังเสริมเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับในเชิงสุขภาพนะคะ ถือว่าดีขึ้นด้วยนะเนื่องจากที่ผ่านมากระตุ้นภพเรือนวินาศนะคะ บางท่านจะมีโรคภัยไข้เจ็บแบบปุบปับฉับพลันนะคะโรคที่เป็นเป็นหายหายนะ หรือว่าสุขภาพมันเป็นไปในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เมื่อดาวพระเกตุย้ายนะคะ เข้าสู่ภพลาภะก็จะมีเหตุนะให้เราดูแลสุขภาพได้ดีขึ้นนะคะ โรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่ก็อาจจะมีจุดฟื้นฟูได้หมอดียาดีนะ หรือว่าช่วงนี้ก็อาจจะได้องค์ความรู้ใหม่ๆ ส่งผลให้เรื่องการควบคุมดูแลสุขภาพมีทิศทางดีขึ้นนะคะ สำหรับดาวพฤหัสของชาวกุมนะ มันเป็นความหมายทั้งในเชิงเรื่องเงินทองแล้วก็เรื่องลาภผลนะคะแต่ในความหมายโดยตรงของดวงดาวดวงนี้นะก็คือเรื่องความรู้นะคะ เรื่องผู้หลักผู้ใหญ่เรื่ององค์กรหน่วยงานนะคะ ซึ่งการที่ดาวพระเกตุไปอยู่ในภพเรือนนี้มันก็อาจจะส่งผลให้ได้รู้สิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อนนะ บางท่านที่อยู่ในแวดวงการเรียนการศึกษาช่วงนี้ก็อาจจะโดดเด่นขึ้นมานะคะ เรื่องของการได้ไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีความสามารถนะในเชิงเชี่ยวชาญนะหรือเป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้ทรงศีลหรือแม้แต่เรื่องของคนที่มีความรู้ความสามารถนะช่วงนี้อาจเป็นห่วงเวลาสองเดือนที่ชาวกลุ่มก็มีโอกาสได้พบปะใกล้ชิดกับคนกลุ่มเหล่านี้นะคะ มีโอกาสได้รับข้าวของมงคลนะคะข้าวของหายากนะหรือใครที่สนใจในเชิงสะสมพระเครื่องของหายากเก่าแก่โบราณช่วงนี้บางทีจะได้ข้าวของที่มีมูลค่าสูงหายากมาไว้ในครอบครองหรือเข้าสู่บ้านช่องบ้านเรือนนะคะ มีโอกาสไปร่วมงานมงคลงานศักดิ์สิทธิ์ส่งผลเป็นสิริมงคลนะหรือว่าไปขอพรเรื่องโชคลาภเรื่องของสิ่งที่อยากได้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วงนี้ก็จะมีโอกาสสำเร็จได้ดีกว่าในช่วงอื่นๆนะคะ ก็ขอให้ชาวกุมนะโชคดีไม่มีเหตุผลนะคะ สิ่งที่หวังที่ต้องการก็ขอให้ได้ดั่งใจในช่วงนี้นะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ